หากเราลองหลับตา แล้วคิดถึงช่วงเวลาวัยเด็ก กับภาพความทรงจำของการออกเดินทางไปเที่ยวทะเลเป็นครั้งแรก เชื่อว่าทุกท่านคงแอบอมยิ้มตามกับภาพความประทับใจที่เราต่างได้เก็บบันทึกไว้ในก้นบึ้งของหัวใจ การได้เห็นทะเลเป็นครั้งแรก ย่อมเต็มไปด้วยหลากหลายความรู้สึก ทั้งตื่นตากับความกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา ประหลาดใจกับความเค็มปี๋ของน้ำทะเล และตื่นเต้นกับกิจกรรมทางน้ำที่มีอย่างหลากหลาย ครั้นเมื่อเราเติบโตขึ้น มุมมองที่เรามีต่อทะเลก็ค่อยๆเปลี่ยนไป จากเดิมที่เป็นเพียงสถานที่ที่เราอยากจะแก้ผ้าแหวกว่ายในน้ำทั้งวัน กลับกลายเป็นว่า ตอนนี้ทะเลเป็นสถานที่ที่นึกถึง เวลาที่เราต้องการพักผ่อนจากชีวิตที่สุดแสนจะวุ่นวาย อยากจะออกไปโพสท่าถ่ายรูปสวยๆ กับชุดว่ายน้ำตัวใหม่ที่เพิ่งส่งมาถึงบ้านเมื่อวาน หรือบางเวลาที่หัวใจเราโดนเท มันก็อยากจะเดินเซไปหาทะเล เพราะคลื่นในทะเลจะบอกเราเสมอว่า สู้ๆ อ่าวมะนาว เป็นแหล่งท่องเที่ยวในเขตทหารที่สำคัญในพื้นที่ของกองบิน ห้า และพื้นที่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อ่าวมะนาวได้รับการรับรองมาตรฐานจากสองหน่วยงาน ได้แก่ รางวัลมาตรฐานชายหาดระดับ ห้า ดาว โดยกรมควบคุมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รางวัลมาตรฐานแหล่งท่องเที่ยวประเภทชายหาด ระดับดีเยี่ยม โดยกรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นชายหาดที่มีสภาพสวยงาม ทรายสีขาว ละเอียด สะอาด คลื่นลมสงบ มีความปลอดภัยตลอดแนวชายหาด มีกิจกรรมที่หลากหลายไว้รองรับนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางน้ำ ทั้งการเล่นน้ำทะเล บานาน่าโบ๊ท เรือเร็วชมวิว เรือคายัก หรือหากนักท่องเที่ยวชื่นชอบกิจกรรมที่มีความท้าทาย ก็ยังมีการขับรถ เอ ที วี การยิงธนู ขี่ม้า เป็นต้น ในพื้นที่ของอ่าวมะนาว ยังมีกิจการด้านการท่องเที่ยว อาทิ ศูนย์อาหารอ่าวมะนาว ที่มีร้านค้า ร้านอาหารให้เลือกชมเลือกชิม เตียงผ้าใบที่ให้บริการอาหารทะเลปรุงสุก จ่ายเพียง ยี่สิบ บาท ก็สามารถนั่งหรือนอนได้ตลอดทั้งวัน นอกจากนี้จะมีอาคารที่พักสวัสดิการอ่าวมะนาวฟ้าชมคลื่น ที่ให้บริการห้องพักมาตรฐานโรงแรมเอกชน ที่พิเศษสุดๆคือ ทุกๆห้องจะสามารถมองเห็นวิวอันสวยงามของอ่าวมะนาว นอกจากนี้ยังมีส่วนของพื้นที่อุทยานและพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ ที่บอกเล่าเรื่องราว ความกล้าหาญของวีรชนผู้กล้า ในสงครามมหาเอเชียบูรพา เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ใกล้ๆบริเวณพื้นที่ของอุทยานและพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ เป็นที่ตั้งของเขาล้อมหมวก ยอดเขาสูง เก้าร้อยสอง ฟุต รอต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบกิจกรรมที่ต้องใช้พละกำลัง